สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีช่องหมอลำเก๋ค่ะมื้อนี้เฮาได้ปลาดุกใหญ่ค่ะพี่น้อง ใหญ่อีหลี หั่นเป็นบังเป็นบังเด้อสิผัดกะเพราผัดเผ็ดนะคะ เออตัวนี้กินได้หมดบ้าน บางๆเด้อจ้าสิไปทอด อุ๊ย
เอาขาดเลยบ่
ทอดเดี๋ยวมันก็นั่นอย่าเฮ็ดนั่นคักหลายอย่าเฮ็ดบางคักหลายมันสิเละ เวลาเราทอดนะ ค่ะพี่น้องเราเตรียมอุปกรณ์เนาะค่ะหั่นกระชายไว้เนาะค่ะ
ที่อาจจะ พูดง่ายๆคือว่านี่คือ พระเจ้า ของเวลา นอกเหนือจากเครื่องนี้แล้วเนี่ยผม กับดรเชนก็มีโอกาสได้ที่จะพัฒนาอีก
หั่นกระชายนะคะ
ละครหนึ่ง ละครและนั่นก็คือชุดพวกคุณ
ค่ะตามไปด้วยพริกไทยเม็ดค่ะพี่น้องพริกไทยหน่วยพริกไทยสด ฟังลำซิ่งไปน้ำพี่น้อง ค่ะพี่น้องหั่นพริกชี้ฟ้าพริกแดงซื้อน้ำมันไหมน้ำเด้อขวดหนึ่ง
ฮะ
น้ำมันหมู
มันหมู
ขวดหนึ่ง
มันพืช
นั่น
<laughs> มันหมูมีขาย
เพราะค่านิยมและกรอบของสังคม
ก็เตรียมใบมะกรูดค่ะพี่น้องฉีกออกทั้งสี่เนาะค่ะ
คือ
นี่ค่ะส่วนผสมผักของเฮามีใบมะกรูดพริกแล้วก็พริกไทยเม็ด พริกไทยหน่วยเนาะค่ะแล้วก็กระชายเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องปลาตัวเดียวได้เนี่ย ตัวบักน้อยหนึ่งพี่น้องสังเกต เบิ่งหัวมันหลด นี่ก็ฟ้าเมื่อกี้ อันนี้คือเฮาล้างขั้นเกลือขั้นหยังแล้วเนาะค่ะสองน้ำสองน้ำแล้วก็มักมาโรยเกลือเนาะค่ะเดี๋ยวทำการทอดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องข้างหม้อกระทะเนาะค่ะ ให้มันร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเดือดเนาะค่ะ อ่ะพี่น้องหม้อกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะเข้ามาเอาปลาลงค่ะ ตัวใหญ่ครับ ตัวเดียวก็ได้หมดบ้านพี่น้อง สังเกตหัวมันโลดพี่น้องตัวใหญ่ส่ำใด ใหญ่ค่ะอีหลีปลาดุกเพิ่นเลี้ยงเอาเด้นี่ เพิ่นสามาเมื่อวานนี่ค่ะก็เลยซื้อตัวนี้ร้อยหนึ่ง ก็เลยคิดอยากผัดเผ็ดปลาดุกนะคะก็เลย อุ้ย อันนี้ให้แขกหลอดคั่วให้ ตัวใหญ่คั่วบ่ได้ คนดูกับว่าได้เด้พี่น้องมันสิมุน กับพี่น้องเบิ่ง <laughs> เริ่มใหม่แล้วค่ะ ตักขึ้น ตัวใหญ่โพดเนาะมันก็ เต็มหม้อกระทะ ตักผักไปก่อนนะคะ อันนี้ขนาดว่าคอยคนด้วยนี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ดูคนละต้น พี่น้องพักให้น้ำมันเสด็จนะคะ ทอดดอกพริกค่ะพี่น้อง จะโรยหอม เดี๋ยวเราไปสักครู่หนึ่งค่ะ พี่น้องไหม้แล้วไหม้แล้ว ผัดใบกะเพราค่ะ
พอแล้วเหรอ พอ มันก็สิคิดฮอดเฮายามจั่งซี้ล่ะยามเจ็บป่วยไข้นี่ล่ะคันเราดูแลเพิ่น มันก็มีแนวดีจิตใจไว้นำล่ะ
นี่ค่ะพี่น้องมาถึงขั้นตอนการผัดเครื่องแกงแล้วค่ะใส่น้ำมัน ขั่วไฟอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง
อ๋อไปทางไหน มันก็ดี ไปใส่ไปใส่
อืม อันนี้เราจะผัดพริกแกงก่อนนะคะให้มันให้มันแตกสี ไฟอ่อนๆเด้อค่ะพี่น้องมันสิไหม้ก่อนสุก หอมแล้วพี่น้อง เหยาะน้ำนิดนึงนะคะ อืมแดงแต่แซ่บพี่น้อง ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาส่วนผสมมาผัดใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง น้ำหยอดค่ะ ก็เร่งไฟขึ้น ค่ะพี่น้องส่วนผสมของเราก็สิมีน้ำตาลเนาะค่ะ กับผงนัวค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ซอสหอย ต้มส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะพี่น้องซิมนะคะ แซ่บแล้ว ค่ะหลังจากนั้นเราก็ปลาดุกลงเลยค่ะ เสียบบ่พี่น้อง น่าอร่อยมากเลย ค่ะพี่น้องเอาลงเลยค่ะ อือจะเสียบ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ เรียบร้อย ยั่วๆจ้า นี่ค่ะพี่น้องหน้าตาผัดเผ็ดปลาดุก
ไทยท่านมาลูก ไทยอยังเงื่อนเพื่อนเราไป อยังเงื่อนคุณล่ะครับมันตื่นไป ครับ
อร่อยยั่วๆค่ะ วันนี้เราจิมาตำน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้า ค่ะพี่น้องเราใส่บักพริกใส่กระเทียมเข้าไปแล้วเนาะค่ะใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่อูมามิเนาะค่ะ ช้อนครึ่ง ก็ตำตำเข้ากันเนาะค่ะถ้าเราเฮ็ดสูตรนี้มันจะบ่กระเด็นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตำแล้วๆนะคะ เฮาสิเอา บักแข้งใส่พี่น้องมะแข้ง เอาบักแข้งใส่ค่ะพี่น้องแล้วเราก็ตำ ตำเนาะค่ะ ใส่กะปิค่ะ ค่ะพี่น้องปลาผักเน่าค่ะ อันนี้เขาใส่น้ำอุ่นเนาะค่ะใส่น้ำอุ่นเข้ามาแล้ว ก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ อืม ซิมก่อนค่ะแต่มันบ่เค็มเราก็เอาน้ำเอาน้ำปลามาใส่ บ่เค็ม น้ำปลามาใส่ อ่าพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ
แซ่บแซ่บ
นี่ สูตรของเกนี่บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้บ่เล่นบ่ได้บ่ตั๋ว นี่ค่ะน้ำพริกกะปิ เด็กน้อยอยู่บ้านดอนบม ก็คิดฮอดน้ำพริกกะปิเกนี่ล่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดนิ้วโป้งให้เก๋นำในเด้อแล้วก็คอมเมนต์มาให้เก๋อ่านนำในเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเก๋สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีจ้าบ๊ายบาย